เจครับคิดว่าเพชร600,000กว่าเกือบ700,000จะได้เจแล้วก็กรอบมาเลยไหมครับ
เฮ้ไม่ได้หรอก
โอ้ งอแย่หน่อยนะครับ เพราะเพชรกูเหลือแม่ง9เพชรเองแม่งเอ้ย ว้าท้อใจกับการพากย์เสียงตัวเองมาก ซึ่งตัวนี้ V8 ก็ก้าวได้แล้ว หลังจากผมอัปเดตไฟล์ไป โชคดีที่รหัสไม่หายเพชรผมก็เลยเหลือ แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วล่ะ ซึ่งสิ่งที่มันเพิ่มมา ถือว่า มิสเซนซอแมน เป็น skin ของตัวก็แต่โอเสียงดีเถอะแล้วก็ตัวนี้ด้วยแล้วก็โซคาริโอ ซึ่งตัวที่ผมต้องการที่สุดนะน่าจะเป็นผีเสื้อตัวนี้ของรูอาน่าใช่ไหมแล้วก็ตัวป้องกันของเดียนซี่ ตัวนี้เท่มาก ราคา เท่เหมือนกัน เท่โคตรเลยราคา ซึ่ง ตอนนี้ผมจะฟาร์มเวลเกมนี้เพื่อเอาเมกามิวทูเอามารีวิวพอหลังจากรีวิวเมกามิวทูหรือตัวอะไรในเซิร์ฟนี้ครบ ก็จะลบเซิร์ฟนี้ทิ้ง มันเปลืองพื้นที่มาก มาดูกัน ท่านผู้ชมคิดว่าผมได้อันดับหนึ่งไหม ผมเสียไปมากกว่าเกือบ700,000นะ ท่านผู้ชมรู้ไหมผมลุ้นใจแทบขาดเลยเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคืออันดับหนึ่งนี่มันในอันดับคนที่เวล105เนี่ย คือผมหวั่นเกรงเขามาก ผมกลัวเขาจะเอาอันดับหนึ่งอะเพราะว่าเขาเล่นมาก่อนผมเพชรเขาน่าจะเยอะมากๆแม่คือเซิร์ฟนี้ผมก็เข้าออกบ่อย แต่หมายถึงแค่เข้ามาดูของนะ ไม่ได้ใส่โค้ดส่วนโค้ดนะ นี่คือโค้ดรายวัน ส่วนโค้ดที่เหลืออาจจะอยู่ตรงคำอธิบาย ถ้าผมไม่ลืมใส่ โอ้ยเราได้กรอบมาแล้วอะ จุดจดหมายดีกว่า รับของเหลือไปก่อน ของไร้ค่าของไร้ค่า เราอย่าไปสนเราอย่าไปสน นี่แหละของจริง โอ้โห จีนแท้ กำลังเก็บเพชรรอเลย แต่ไม่เป็นไร อันนี้เราได้มาทั้งกรอบ อันนี้ไม่ต้องแถมมาก็ได้ แต่แถมมาก็ดี โอเค ตัวนี้บอกเลย ผมประมูลนานมาก แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปประมูลมันนะ เพราะว่าผมประมูลช่วงประมาณสัก 5 โมงอ่ะ ปล่อยมันคลิกไปอ่ะ ส่วนผมก็ไปอาบน้ำรอ กลับมามันยังคลิกไม่เสร็จเลย มันยังหมุนติ้ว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  ถ้าผมอัดคลิปพื้นที่ผมมันคงจะหมดพอดีอ่ะ คือมันนานมากอ่ะ เน็ตไม่รู้เน็ตภาษาหรือเซิร์ฟมันหน่วง โห ขอดูเอฟเฟกต์หน่อยนะ ขนนกโรยปลาย สีแดง อราบ ราชินี แห่งสายควบคุม stun มีอาการติดขัดหรือ stun เล็กน้อยเนื่องจากคิดบทไม่ทัน อันนี้ได้โอเคหรืออันนี้ดีวะ สีคล้ายๆกันเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อันนี้ไม่น่าสวย โอเค โอเค ถือว่าเราได้ ตัวสุดตึงมาครอบครอง ออกไปที่ตัวนี้คายเขาจะเดิน จะเป็นสายควบคุม เป็นไง เอฟเฟกต์ท่านผู้ชมดู เอฟเฟกต์แม่งทะลุจอ <laughs> มันทะลุจอไปหากบลงนึกดู โห มึงทะลุเก่งก้าวถึงเรือลากอะถ้าผมนะ ลองใส่ประมาณนี้จะเป็นไงวะ ลองตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่แป๊บนึง ปั๊บ พอกดเข้ามาดู หน่วง เริ่มหน่วงพองี้ละนี่ขนาดยังไม่ประมูลนะ เป็นไง เอาไปเดี๋ยว เอาตัวนี้ออกอะ แล้วดูกัน ว่ามันจะทะลุมาถึงด้านบนไหม เอ้ยเย็ดเข้ มึงแดกเรียบเลยนี่หว่า ท่านผู้ชมแค่อันตีมันจะบักไหมไม่บักไม่บักเพราะว่าผมเคยเช็คแล้วละแต่ภาพ ไม่รู้นี่ภาพปกติของหรือเปล่ามันเลยเส้นออกมาเยอะมาก ดูดิ แหม่เอาตัวนี้ไม่เด่นเลย <laughs> ปิดหัวหมดเลย เท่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  ส่วนผมว่าอันนี้เท่กว่าตอนมันแปลงร่างคือมันกินคือมันเท่แถมกินพื้นที่เยอะด้วยดูนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน แปลงร่างที อลังการ เสื้อตัวนี้ประมูลเพชรเพื่อได้เพชร ขอเพชรต่อยอดได้ปะล่ะ สำหรับตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวและตัวสุดท้ายในเดือนนี้ที่ผมจะประมูลได้ นี่เก็บเพชรเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย นี่เทเงินผมทิ้งเลยครับเนี่ย แหมประมูลมาแพงเลยเนี่ย อัพดาวไปก่อนแล้วกัน สำหรับตัวนี้ถามว่าผมจะปั้นมันสุดไหมยังไม่สุดเพราะว่าเศษแดงผมจะต้องเอาไปทุ่มกับมิวทูก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่ามิวทูมันสำคัญมาก ในการเอามาเอาแค่มารีวิวสำหรับตัวนี้ไม่รู้จะรีวิวตอนไหน แล้วแต่ว่าผมจะว่างตอนไหนนะ ขออีกแค่อย่าเพิ่งเพิ่มมา2ตัวนะยังอย่าเพิ่ม กูว่าละ784เอาเป็นว่าจะรอไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาทีหลัง แฟรี่หรือเปล่าวะกับควบคุม ไม่รู้แต่สำหรับตัวนี้ในเซิร์ฟเถื่อนนะ คือพลังพอๆกันอ่ะคือตีแรงมากถ้าพลังพอๆกัน โอ้ยน้ำชาร์กเหมือนเลือดซะเกิน โคตรเท่ คือพลังมันแบบว่าไงมันตีแรงด้วยอ่ะแล้วมันแถมคล้ายๆ คล้ายๆโอ้ยมันกินพื้นที่กันแล้วกันด้วย เป็นไง ไม่เป็นไรโอเค ผมไม่อยากกิน มันจะคล้ายๆเมนามีล่ะนี่ผมไม่น่ามี เซราร่าใช่ๆที่มันจะสร้างร่างมาป้องกันนะ แต่มันป้องกันแค่ตัวมันเองนะ คนอื่นไม่ป้องกัน มันจะเป็นตัวนี้ออกมาป้องกัน แล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้สามารถใส่ในทีมเดียวกันได้ ถือว่าเฟี้ยวมาก ผมเห็นคนหนึ่งนะใส่เป็นตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ เมกาเซอร์ไนท์อีกหนึ่งตัว เป็นไง เรียกได้ว่า ตัวนี้ ควบซ้อนกันเลยทีเดียว ตอนนี้ผมจะเก็บเอาเป็นประมูลตัวอันนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ น่าจะหายาก ไม่ใช่หายากหรอก คือจีนแท้ผมไม่อยากสุ่มเอาตัวนี้ เพราะว่ามันไม่จำเป็น เปลืองเพชรซะเปล่า damage ไม่ค่อยสุดเท่าที่ควร สำหรับคลิปนี้ก็กราบไปก่อน ก็กราบตัวลาไปก่อน ส่วนเรื่องแปล skill เอาไว้ทีหลังแล้วกันนะ น่าจะยาวน่าดู